บอล เชิญยิ้มและญาติของโรเบิร์ต เคลียร์มรดกหน้าโลง ยกให้ลูกเมีย เผยวันจากไปนอนตายตาไม่หลับ เคลียร์กันหน้าโลง บอล เชิญยิ้มและญาติของโรเบิร์ต เจรจาแบ่งมรดกตลกดัง ยกให้ลูกเมียทั้งหมด เผยวันจากไปนอนตายตาไม่หลับ ก่อนทำสัญญาข้อตกลงหน้าศพตลกผู้ล่วงลับ หลังเกิดดราม่ากันขึ้นในการดูแลโรเบิร์ต สายควัน ที่เพิ่งจากไประหว่างบรรดาเพื่อนตลกนำโดยบอล เชิญยิ้ม กับครอบครัวของโรเบิร์ต สายควัน ในการดูแลและเรื่องทรัพย์สินต่างๆของตลกผู้ล่วงลับ ล่าสุดในช่วงค่ำของวันที่ 22 กันยายน ภายในงานศพของโรเบิร์ต สายควัน ทางบอล เชิญยิ้มและถั่วแระเชิญยิ้ม คุณแจ๋วภรรยาของโรเบิร์ต และลูกสาวของโรเบิร์ต พร้อมด้วยคุณฝนน้องสาวของโรเบิร์ต สายควัน ได้มาเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นกันหน้าโลงศพของโรเบิร์ต บอลกล่าวว่าพี่น้องตลกขอเป็นตัวกลางเคลียร์ในเรื่องทรัพย์สินของโรเบิร์ต สรุปคือทรัพย์สินของโรเบิร์ตทั้งหมดจากวันนี้เป็นของลูกและเมียทั้งหมด เพราะบางครั้งเจอญาติของโรเบิร์ต สายควันมาถามว่ามาเยี่ยมให้เงินเท่าไหร่ ซึ่งความจริงไม่ควรมาพูดคำนี้ เนื่องจากตนมาเป็นประจำทุกวัน และทำให้รู้สึกไม่ดี ก่อนตอบไปว่า 1,000 ถึง 2,000 จากนั้นญาติของโรเบิร์ตยังบอกว่าครั้งหลังเอามาให้เยอะๆหน่อยนะตอนนั้นโรเบิร์ตยังหันไปพูดกับญาติว่าทำไมพูดแบบนี้ ตนจึงรีบเดินออกไป พออีกวันพี่โรเบิร์ตต้องมาขอโทษ เพราะญาติพูดคำนี้ออกมา แต่ตนไม่ติดใจอะไร ที่ผ่านมาญาติของโรเบิร์ตและพี่แจ๋วไม่เข้าใจกัน จึงอยากเคลียร์เรื่องและปัญหาให้จบภายในวันนี้ ผมไม่อยากเป็นตัวละครในเรื่องนี้ แต่ต้องการให้พี่โรเบิร์ตรับรู้และนอนตายตาหลับ เพราะวันที่จากไปพี่โรเบิร์ตนอนตายตาไม่หลับพี่โรเบิร์ตไม่ได้รวยเป็นล้าน พี่โรเบิร์ตอยู่กับลูกและภรรยา ลำบากด้วยกันมา จึงอยากให้ทุกอย่างกับลูกและภรรยา คุณแจ๋วภรรยาของโรเบิร์ตกล่าวเสริมว่า บอลจะมาเยี่ยมและหาโรเบิร์ตทุกวัน ไม่ว่าจะติดงานหรือเลิกงานดึกตีสองตีสาม ก็จะมาหาทุกวันพร้อมอาหาร ถ้าไม่อยู่ก็จะฝากเด็กที่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อน ไม่เคยขาดตกบกพร่องตอนนี้ถ้าทุกฝ่ายจบก็โอเค ไม่ได้ติดใจอะไร อยากให้เห็นกับคนที่นอนอยู่ตรงนี้ ถึงเวลายุติแล้วเรื่องแบบนี้ ด้านลูกสาวของโรเบิร์ตกล่าวว่า ขอให้จบและเห็นแก่พ่อ เพราะพ่อจะไม่สบายใจ เนื่องจากจะบอกตลอดว่าอย่าทะเลาะกัน เพราะทุกคนคือครอบครัว ต้องรักและสามัคคีกัน อยากให้นึกถึงหน้าพ่อเอาไว้ ส่วนคุณฝนน้องสาวของโรเบิร์ตกล่าวว่าเอาตามที่บอลพูดและจะรับฟังทุกอย่าง โดยทางญาติและครอบครัวตอบว่าโอเคกับข้อตกลงนี้ ยืนยันจะไม่ตั้งทนายมาฟ้องร้อง ขอโทษทีมงานและบริษัทที่ช่วยพี่ชาย พี่สะใภ้และหลานมาโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ